ลองตีเลาะตลิ่งดูครับ ไม้เดียว เลาะตลิ่งครับ ไม้เดียว แต่มาหลุดข้างฝั่งนะครับ โอ้โห ดิ้นจังเลย นี่นะครับปลาช่อนหมายคลองลอกนะครับ ก็อย่าใช้ก็เป็นตัวนี้กบยางคิงฟร็อก วัดเน้นๆ มันหลุดข้างฝั่ง ฝากผลงานด้วยครับ งานปลาช่อนก็ รู้ๆกันอยู่ครับตัวนี้ ไว้ใจได้เสมอมาถ่ายรูปกัน